แม่ หน้างานนี้ครับ ถือว่าท้าทายเลยโอ้โห จะโหดไปไหนเนี่ย เอาต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมฮะทิมคอมบัณฑิต พามาดูความพลึโหดท้าทายอีกงานหนึ่งครับ ในทีมของ กำนันเพชรผู้ใหญ่ไก่นะครับมาจากฝั่งของชลบุรี แม่หัวใจครับ ยังสู้ทุกวันนะไม่มีถอดใจเลยจวนเสร็จแล้วครับ กับงานระเบิดดานขุดหินออกไปจากพื้นที่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับเอายักษ์ใหญ่เข้ามาสู้ วอลโว่ อี ซี สามหกศูนย์ บี แอล ซี อืม แม่ตอนเข้ามาทุลักทุเลแล้วครับเดี๋ยวดูตอนออกนะครับ งานนี้หมดสิทธิ์แบกฮะ ถึงแม้จะเกิดมาแกร่ง แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยไป อีกฝั่งด้านหนึ่งครับสามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับ คันนี้ สุดเลย นี่ จัดมาแล้วครับ อ่ะขอให้รับชมกันครับ หมายผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันแหละครับกับหน้างานแบบนี้เดี๋ยวให้ดูทางออกนะฮะมีแต่น้ำเลย ย่ำโคลนเข้ามา ถามว่าจะจอดรอทำไม ในเมื่อฝนตกทุกวัน ลูกพี่สั่งลุยครับลูกทีมนี่สู้เต็มที่ ด้านนู้นไฟแลบเลยครับ นี่คือเอกลักษณ์นะครับ ของกระบะ ชลบุรี บ้านเราก็เรียกกันว่าเป็นทรงชลบุรีจนติดปากกันแล้วครับ แหม่ หยอดหลุมกันสนุกแล้วครับคราวนี้ อ่ะ สัญญาณครับบอกว่าน่าจะได้ที่ นี่ โอ้ย ค่อยๆหยอดฮะ ไปเร็วไม่ได้ครับผู้ชม มาครบคอนเซปต์เลยครับ ลุยน้ำย่ำโคลน ขนหิน ปะส่งกัน นี่แหละครับ เดิมทีนั้นไม่มีน้ำนะ ฝนตกมาเมื่อคืนฮะ เครื่องสูบน้ำวันนี้ไม่ทำงาน เอาเอาแล้วสิครับ ล้อหลังครับไปหยอดหลุมแรงเลยนะ ได้ครับแต่ว่าอาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนึง ยังสู้อยู่ครับยังสู้อยู่ เอฟ แซด สามร้อยครับ ข้างบนนั้นเป็นดินนะครับ ขุดลงมาประมาณราวสักสองเมตรเศษนี่ก็เป็นหินแล้วฮะ อ่ะเอารถไถครับเข้ามาเคลียร์ทางให้ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส ทีมงานกำนันเพชร แม่หลุมเยอะนะครับต้องระวัง รถใหญ่นะครับการเคลื่อนไหว ค่อนข้างที่จะเชื่องช้าครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในการขุด งานออกไวดีฮะ ปุงกีไซยักษ์ แหม่ทางออกนี่ฮะปะ ไปส่งกันครับให้สุดซอย อุ้ย หยอดหลุมแต่ละดอก สามร้อยของ อีซู เขามีทั้ง เอฟ วี เอ็ม สามร้อยนะครับแล้วก็ เอฟ วี แซด สามร้อย เอฟ วี เอ็ม นั้นจะเป็นสิบล้อเพลาเดียวครับ เอฟ วี แซด เป็นสิบล้อสองเพลา ตัวท็อปจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ครับ แชสซีนั้นต่างกันแน่นอน เครื่องก็ต่างกันครับ อ่ะในคลิปนี้ฮะ เรียบร้อยนะครับ พามารับชม งานสายลุยแบบนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย